มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แท็กซี่ไล่ผู้โดยสารเพราะไม่ขึ้นทางด่วน จากกรณีที่ผู้โดยสารร้องเรียนนะคะ ถูกแท็กซี่หัวร้อน ไล่ลงจากรถเนื่องจากไม่ยอมขึ้นทางด่วน โดยแท็กซี่อ้างว่าหากไม่ขึ้นทางด่วน ไปส่งรถไม่ทันค่ะ จากนั้นได้ให้ไปเรียกคันอื่น แต่กลับตามหาเรื่องไม่หยุดและมีการถ่ายคลิปผู้โดยสาร พร้อมแท็กซี่คันใหม่เอาไว้ อีกทั้งยังโทรตามพวกให้มาช่วย โดยผู้โดยสารโพสต์นะคะว่าตอนแรกโรงแรมเรียกแท็กซี่ให้ แต่พอผมขึ้นไป เขาถามว่าขึ้นทางด่วนไหม ผมบอกไม่ขึ้น เขาบอกถ้าไม่ขึ้น เขาจะส่งรถไม่ทัน หลังจากนั้นผมตอบไปว่า คุณมาทำแบบนี้ได้ยังไง ทั้งทางที่เส้นวิภาวดีก็สามารถไปได้ คุณจะมาฉกฉวยโอกาสแบบนี้ได้หรอ มันไม่ใช่ ผมเองเป็นผู้โดยสาร ผมมีสิทธิ์เลือก หลังจากนั้นก็หัวร้อน ทิ้งผมกลางทาง หน้าศูนย์สิริกิติ์ จะเรียกแท็กซี่คันอื่นให้ แต่ไม่มีใครไป จนมีแท็กซี่ลุงคนหนึ่งที่เห็นตามคลิป เขาไปส่งผม แต่มันก็เดินมาขู่ว่าร้องเรียนไปแล้วใช่ไหม จะเอายังไง จะจบไม่จบ ทั้งๆที่ผมต้องไปมอรังสิตไปตรวจโควิด แล้วก็ไปดอนเมือง บินกลับบ้าน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สุดท้ายก็ตามที่เห็น ตามถ่ายรูปผม ถ่ายป้ายทะเบียนรถของลุงอีกคัน และระหว่างนั้นก็โทรตามพวก ให้มาตรงบริเวณนี้ ก็เลยอยากจะฝากแจ้งเตือนภัยตอนนี้ผมร้องเรียนแท็กซี่ไปยัง หนึ่งห้าแปดสี่ แล้วครับ ล่าสุด สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ มีรายงานว่าทางขนส่งสั่งลงดาบแท็กซี่ไล่ผู้โดยสารรายนี้ โดยเรียกให้เข้าพบเพื่อสอบสวนแล้วก็สั่งพักใบขับขี่ และจะส่งอบรมมารยาทต่อไปค่ะ โดยคนขับชื่อว่านายวิทองศรีงาม ซึ่งให้การว่าอยากให้ผู้โดยสารขึ้นทางด่วนไปมหาวิทยาลัยรังสิต เนื่องจากเห็นว่าผู้โดยสารจะไปขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองไม่ทัน ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จึงให้ผู้โดยสารลงจากรถแล้วก็ไปขึ้นรถคันอื่น ซึ่งยอมรับว่าเป็นผู้กระทำผิดจริงค่ะ กองตรวจการขนส่งทางบกพิจารณาและเห็นว่าการกระทำดังกล่าว ผู้ขับรถมีความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จึงให้ดำเนินการลงโทษดังนี้นะคะ หนึ่ง เปรียบเทียบปรับในอัตราสูงสุดข้อหา ให้ผู้โดยสารลงจากรถก่อนถึงที่หมาย และแสดงกริยาในลักษณะที่ไม่สุภาพต่อผู้โดยสาร ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด และมาตรา ห้าสิบเจ็ด ฉ เป็นเงิน สองพัน บาท สอง พักใช้ใบอนุญาตขับรถเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน พร้อมทั้งส่งเข้ารับการอบรม เกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการให้บริการผู้โดยสารที่ดี และกฎระเบียบที่ถูกต้องในการขับรถ เป็นเวลา สาม ชั่วโมง และกำชับให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ